เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือน เพื่อนในบ้าน วันนี้เสียงก็ค่อนข้างจะแหบแหบ ขนตาก็เหลือเกิน หลุดตอนไหนก็ไม่หลุดมาหลุดตอนเปิดกล้อง <laughs> เออ จากวัดใหม่เจริญพร วันนี้คุณวิภาก็ยังไม่รามือ ก็เลยต้องมาใช้ที่ตรงนี้ ตรงนี้แสงก็สว่างดีนะ แสงสว่าง ตรงโน้นมันจะครึ้มต้นไม้ ครึ้มต้นไม้ใบไม้ ต้นไม้เยอะวัดอาตมาน่ะ ใครอยากจะชมก็มาทัศนาดูได้นะ เป็นต้นไม้เยอะ คราวที่แล้วพูดถึงตอนที่ว่าพระอานนท์เนี่ยกรองน้ำผลมะม่วง ให้กับพระพระพุทธองค์ทรงเสวยเสร็จแล้ว แล้วก็ปลูกต้นมะม่วงด้วยเมล็ดโดยให้นายคันธานายนายคันธาซึ่งเป็นผู้ดูแลสวนเนี่ยดูแลอุทยานเนี่ยหย่อนเมล็ดลงในดิน แล้วก็พระพุทธองค์ก็ทรงล้างพระหัตถ์ลงที่หลุมต้นมะม่วงนั้น ปรากฏว่ามะม่วงนั้นพุ่งพรวดขึ้น <laughs> ใหญ่โตเร็วรวดเร็วดีซะเหลือเกินมีผลมีลูกสุกด้วยนะมีลูกสุกด้วย ก็พวก พวกฝ่ายมีรสชาติอร่อยอ่ะนะของของพระพุทธองค์เนี่ย ฝ่ายพระเจ้าประประเสนทิโกศล ก็สั่งพวกอารักขาต้นมะม่วงเอาไว้ อย่าให้พวกเดรัจฉีมาทำลายได้ มีเหลืออยู่ต้นเดียวแล้ว รอบบริเวณในบริเวณหนึ่งโยชน์เนี่ยไม่มีมะม่วงแล้ว พวกโดนพวกเดรัจฉีนี่ทำลายหมด แม้กระทั่งงอกขึ้นมาใหม่ก็ขุดถอนขว้างทิ้ง <laughs> ดูนะ ดูความพยายามของเขานะ ที่จะไม่ให้พระพุทธองค์ทรงแสดงปาฏิหาริย์ได้ พวกชนทั้งหลายก็มาเก็บกินผลมะม่วง ด้วยรสชาติโอชาอร่อยอร่อยอร่อย กินไปก็ด่าไปด่าพวกเดรัจฉีไปนะกินไปก็ด่าพวกเดรัจฉีไปเนี่ยดูที่เนี่ย บริเวณรอบนี้หนึ่งโยชน์เนี่ยพวกท่านทำลายมะม่วงหมดแล้ว ยังเหลือต้นนี้ต้นเดียวเนี่ย กินไปกินไอ้ไอ้พวกที่อารักขานี่ค่อนข้างจะนักเลงหน่อยๆมีมีเป็นนักเลงหน่อยๆด้วย <laughs> กินไปก็เอาแกนเมล็ด แกนเมล็ดในมะม่วงเนี่ยขว้างใส่พวกเดรัจฉีไปด่าไปโอ้ย <laughs> ด่าไปกินไปด่าไปขว้างไป คราวนี้ฝ่าย พระอินทร์ให้เทวดาทำลาย ปรำขับไล่ พระครู ปุรณกัสสปะ พวกขับไล่พวกเดรัจฉีเนี่ยสั่งให้พวกเทวดาเนี่ย ทำวิธีการใดก็ได้ ขับไล่พวกเดรัจฉีนี่ให้ไปให้ไกลๆ วายุก็ รับคำ ก็ใช้ลมพัด อย่างแรงเลยทำให้ปรำพิธี ปรำอาสมของ พวกเดรัจฉีนั้นพังทลายหมดเลยนะ พังทลายหมดเลย แล้ว พระสุริยาก็คือพระดวงพระอาทิตย์นี่ก็ทำให้แสงแดดร้อนจัด ตอนเที่ยงนะ พวกเดรัจฉีก็ เหงื่อชุ่มโชกไปเรื่อย ร่างกายก็ชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ ไปด้วยเหงื่อเลย เอาวายุอีกแล้ววายุพัดเอา ลมแรงเอาฝุ่นตลบอบอวนไปใส่ตัวของพวก เดรัจฉีซึ่ง ร่างกายนั้นชุ่มโชกไปด้วย เหงื่อเนี่ยนะฝุ่นก็ไปจับติดเต็ม ดำอย่างก็ปลวกเลยนะอย่างก็อย่างก็เป็นปลวกเลยอะ เด็มดำ เอา ท่านวิรุณหกก็เอาอีกแล้วฝนตกฝนตกลงมาชะ <laughs> ฝนตกลงมาชะฝุ่น ที่จับ ตัวของ อ่าพวกเดรัจฉีนั้นทำให้เป็นกระด่างกระดำเหมือนอย่างก็วัวเงี้ยนะ โอ้ไม่ได้ ไม่ได้สะสวยอะไรเลยด่างดำเป็นวัวงี้นะ โอ้โห พวกเดรัจฉีพวกนั้นก็ทนไม่ไหวก็วิ่งหนีไป วิ่งหนีไปพวก คราวนี้มันมีลูกศิษย์ของ ปุรณกัสสกัสสปะเนี่ยอยู่องค์หนึ่งอยู่คนหนึ่ง ก็จะตามมาดูอาจารย์ว่าจะแสดงปาฏิหาริย์ที่ไหน จะแสดงปาฏิหาริย์อย่างไร ก็ปล่อยวัวของตัวเองเลย ก็ถือมาแต่หม้อกับเชือก ถือมาแต่หม้อกับเชือก ก็มาสวนทางเข้ากับ อาจารย์ตัวเองคือปุรณกัสสปกัสสปกัสสปะเนี่ยนะ เอ้า ท่านอาจารย์จะไปไหนล่ะ ผมจะมาดูพระอาจารย์แสดงปาฏิหาริย์แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ย ปุรณกัสสปะ ก็ตอบว่า เจ้าจะไปดูที่ไหนกัน เอาเชือก เอาเชือกกับหม้อส่งมาให้เรา เอาเชือกกับหม้อส่งมาให้เรา แล้วก็วิ่งไปที่ลำธาร วิ่งไปที่ลำธาร เอาเชือกด้านหนึ่งผูกคอ อีกด้านหนึ่งผูกปากหม้อ เอาผูกผูกคอหม้อ แล้วก็กระโดดลงไปในน้ำ คิดดูสิ ปรากฏว่าอะไร สิ้นชีวิตนะ สิ้นชีวิตในน้ำนั่นเอง ก็คงจะอับอายอ่ะนะ พูด พูดแต่ทำไม่ได้ พูดแต่ทำไม่ได้ พระพุทธองค์พูดแล้วทำได้ เตรียมจะแสดงฤทธิ์แล้ว นางครณี ในการบัดนั้นนั่นน่ะ มหาชนทั้ง มาประชุมกันที่นั่น มีปริมาณ สามสิบหก โยชน์ เต็มไปด้วยมนุษย์ทั้งสิ้น พอเพลาตะวันบ่ายสมเด็จพระบรมครูพระพุทธองค์เนี่ยทรงคุ้นคิดในใจว่าเวลาเนี้ยสมควรแล้ว ที่จะ แสดงปาฏิหาริย์จึงเสด็จออกจากคันธกุฎี ทรงยืนประดิษฐานอยู่หน้ามุขพระวิหาร ในลำดับนั้นนะมีนาง มีอุบาสิกาผู้หนึ่ง มีนามชื่อว่า นางคารณีนันทมารดา เป็นอนาคามีบุคคล อ๋อ อันนี้ได้อนาคามีแสดงว่าต้องมีฤทธิ์ อนาคามีสกสกะสกิทาคามี เข้ามาสู่สำนักพระทศพลแล้วกราบ กราบถวายนมัสการกราบทูลว่า ข้าแต่พระศาสดา เบื้อง เบื้องว่าธิดาแห่งพระพุทธองค์ก็เห็นปาน ดังข้าพระพุทธองค์เจ้า มีอยู่ฉะนี้แล้ว จะทรงกระทำปาฏิหาริย์ ทรมาน พระพุทธสรีระ ร่างกายให้ลำบากไปใหญ่เล่านะ จะถาม ข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นภาระธุระกระทำปาฏิหาริย์ฉลองพระพุทธองค์ จะแสดงปาฏิหาริย์แทน เมื่อได้ทรงสดับจึงตรัสถามว่าท่านจะกระทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ประการใด ข้าแต่พระบรมครูข้าพระองค์จะกระทำพื้นปฐพีในห้องจักรวาลอันเดียวนี้ ให้เป็นชลธีเสียทั้งสิ้นเลยนะ ให้เป็นน้ำทั้งหมดเลย และจะดำลงไปในดุจ และจะดำลงในน้ำดุจสกุณีอันดำน้ำไปผุดขึ้นในจักรวาล ทั้งสี่ แลท่ามกลางจักจักรวาลนี้ สำแดงกายอินทรีย์ให้ปรากฏแก่มหาชน มหาชนทั้งหลายได้ไต่ถามว่า นั่นคือผู้ใดข้าพระองค์ก็จะบอกว่านี่นี่ไซคือนาง นันทมารดามหาอุบาสิกา ที่นั่นชนทั้งหลายต่างๆก็จะเจรจาแก่กันว่าแต่อานุภาพของอุบาสิกาผู้เดียวยังกระทำได้เห็นปานนี้ และอานุภาพแห่งพระชินสีผู้เดียวจะยิ่งใหญ่ มหัศจรรย์ปานใดขนาดไหนว่างั้นนะ เหล่าเดรัจฉีทั้งหลายก็จะมาก็จะไม่อาจอยู่รอดต่อพระพักตร์เห็นพระพุทธองค์คงจะปลด คงจะปราตนาการ ปราตนาการไปสิ้น จึงมีพระพุทธฎีกา พระพุทธฎีกาตรัสตอบว่า ดูก่อนมหาอุบาสิกาตถาคตแจ้งอยู่แล้วว่าตัวท่านจะกระทำปาฏิหาริย์ดังนี้ได้ แต่ใช่วิสัยของสาวกกรุณาดุจพวงบุพชาติอันบุคคลร้อยกรองหวังประโยชน์จะให้เป็นของ แห่งท่าน นั้นมิได้ พระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้มหาอุบาสิกากระทำปาฏิหาริย์ ตรัสห้ามเสียชนี้ แลนางคารณีนันทมารดา ก็หลีกออกไปสถิตที่ควรข้างหนึ่ง ตรัสห้ามไม่ให้นาง นาง คารณีมารดานี่แสดงฤทธิ์แทนพระองค์ นางก็หลีกหนีไปอยู่ส่วนข้างหนึ่งอันควร วันนี้ก็หมดเวลาพอดี สิบเอ็ด นาทีเข้าไปแล้ว เอาไว้วันพรุ่งนี้ว่าพระพุทธองค์จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แบบไหนให้ให้ให้มหาชนทั้งหลายได้ชมกัน วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร